น่าจะยุบนะ เอาสภาผู้แทนราษฎรก็พอแล้ว เปลืองภาษีประชาชน นะครับ แล้ว ผมก็เลยบอกกับพระอาจารย์นันทนาเนี่ย ผมจะอยู่ข้างกายท่านเลยเนี่ย ได้รับเลยครับเป็นผู้ติดตามทั้ง3คนเลย ต่อไปนี้เนี่ย ใครรังแกท่าน เรา ปะทะด้วยข้อกฎหมาย เราไม่ใช่นักเลงนะเราเป็นนักกฎหมาย เราไม่ใช่อันธพาลนะครับ เราเป็นทนายความ ทั้ง3คนเลย เราไม่กลัวหรอก ไม่ว่าจะสนามรบไหน ไม่ว่าจะเป็นสนามรบปปช.ศาลฎีกาแผนกผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เราก็พร้อม เพราะเราสู้มาเยอะ ผมเป็นทนายมา40ปี ไม่เคยกลัวเลยครับ นักการเมืองไม่เคยกลัวและไม่สนใจด้วย ไม่แคร์ด้วย ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะ แต่ผมไม่ชอบเล่นการเมืองเพราะผมรู้ว่าการเมืองคืออะไร แต่เราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ย ที่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแต่ ถูกลุมกินโต๊ะเนี่ย เราจะไม่ช่วยเชียวเหรอ เราในขณะที่พวกคุณสอบจริยธรรมเขาได้ ผมก็ยื่นสอบจริยธรรมพวกคุณได้เหมือนกันผมบอกได้เลยว่า18คนเนี่ยจะต้องเจอกับผม ไม่ว่าจะเป็นที่ปปช.หรือถ้าหากปปช.พลาดเมื่อไหร่นะ ผมก็จะเอาเหมือนกัน ที่ศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ผมเอาแน่เพราะผมคือทนายสายลุย ทนายกระดูกเหล็ก คนก็รู้กันทั้งประเทศนะครับและที่สำคัญเนี่ย ผมอยากจะบอกว่าแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์นันทนานะครับ ท่านไม่ต้องท้อ มีทีมงานที่แข็งแกร่งอย่างพวกผมเนี่ย ไม่มีใครทำอะไรท่านได้หรอกครับ เหนือฟ้ามีฟ้าเหนือโลกล่ามีธรรมเหนือธรรมมีกฎแห่งกรรมใครทำกรรมใดไว้จะต้องได้รับผลกรรมนั้นเมื่อไหร่ อำนาจหมดบารมีหมด วันพระไม่ได้มีหนเดียว วันนั้นน่ะเป็นวันของอาจารย์และเป็นวันของพวกเราจึงขอกราบฝากเรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนให้กำลังใจท่านครับคนดีต้องมีที่ยืนคนดีต้องมีการช่วยเหลือ ผมเนี่ยแล้วก็ทีมงานทั้งหมด จะยืนเคียงข้างท่านจนวินาทีสุดท้าย ทุกท่านก็คงจะรู้จักกิตติศักดิ์ผมดี นะครับว่าผมเป็นใคร มาจากไหน แล้วมีประวัติเป็นมาอย่างไรคงไม่ต้องสาธยายแต่ผมคือทนายกระดูกเหล็ก ลุยลูกเดียว ไม่มีถอยนะครับ ท่านทั้ง18เตรียมรับมือในข้อกฎหมายของผมให้ดีก็แล้วกันเพราะผมดักบ่อล่อปลาไว้ตั้งแต่ปฐมบทแล้วจนถึงทุกวันนี้ขอบพระคุณครับ
ขอขอบคุณทนายอนันตชัยนะคะ แล้วก็ทีมทนายที่มาต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม การที่ทาง วุฒิสภาวุฒิสมาชิกเสียงข้างมากเนี่ย ใช้เสียงข้างมากในการที่จะกลั่นแกล้งรังแกดิฉันเป็นสวคนหนึ่งที่ตั้งใจมาต่อสู้เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน ถ้าเผื่อกลั่นแกล้งรังแกสวได้ประชาชนจะเหลืออะไรค่ะ นี่ก็คือสิ่งที่พวกเรา มาต่อสู้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในแผ่นดินแห่งนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านทนายกระดูกเหล็กนะคะ แล้วก็ทีมงานนะคะ น้องฟ้าใสแล้วก็ดร.ประยุทธ์นะคะ ที่ <coughs> มาช่วยกันต่อสู้ในเรื่องนี้ให้เกิดความเป็นธรรม ความเป็นธรรม ให้กับดิฉันและความเป็นธรรมให้กับ กฎกติกาในบ้านเมืองนี้ เราอยู่กันไม่ได้ค่ะ ถ้าเผื่อว่าสังคมใช้พวกมากลากไป และทำร้ายใครก็ได้ที่เห็นต่าง นี่คือความอัปลักษณ์ที่มันเกิดขึ้น เราจะต่อสู้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ